โอเคนะครับ พอดีเมื่อกี้กล้องมันล้มนะ <laughs> โอเค โอเค ต่อไปนะครับ เออเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ Create New World กันเถอะครับ ตั้งชื่อว่า เออ ตั้งชื่อว่า เอส ยู แล้วกันนะ ไม่รู้ทำไม จะเขียนเซิร์ฟเวอร์แต่สะกดไม่เป็นนะฮะ <laughs> โอเค มารอมัน generate world นะฮะ โอ้ เกิดมันทะเลทรายเหรอนี่ โอเคนะครับ ภารกิจแรกนะครับ อย่างที่เราเล่นในคอมหรือไม่ก็อะไรครับ ก็คือการตัดไม้นะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย อ่ะ เออ ที่เมื่อกี้กล้องล้มเพราะใช้ iPod ถ่ายแล้วก็ตั้งไว้นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะล้มอีกหรือเปล่านะ ถ้าล้มอีกก็ sorry ด้วยนะฮะ เออ ใครที่ดูแล้วติดใจก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ เพราะว่าคนดูไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปด้วย ก็ชวนชวนคนอื่นมาดูแล้วก็กดไลค์อะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะครับ เห็นเต็มจอไหม โอเค นี่ โอเค เสร็จแล้ว เออเราก็ตัดต่อ อ่า โอเค เออ โอเค จะตัดสักเท่าไหร่ดีฮะ สักสี่ต้นละกัน โอเค นี่ต้นที่สองละ อุ้ย โอเคนะครับ ได้มาสิบหกอันแล้ว เดี๋ยวไปตัดอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะโอเค ขอให้มีอีกอันนี้เป็นอันสุดท้ายเดี๋ยวจะได้ลงตัว เอ๊ะ ไม่ได้หรอกต้องมีอีกอันหนึ่งนึกว่าจะลงตัวยี่สิบอันพอดีนะฮะ โอเค แล้วก็ทำการ craft เป็น wooden plank นะครับ ยา กดเลยละโอเคได้มาหกสิบสี่อันกับอีกยี่สิบอันนะครับ โอเคเริ่มสร้างบ้านจะสร้างบ้านแบบไหนเนี่ย แบบใต้ดินหรือว่าแบบตั้ง เออผมว่าเอาตั้งเลยค่ะ โอเค ตรงนี้แหละครับพื้นที่เหมาะ โอเค เอาประตูไว้ตรงบล็อกนี้กันนะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้เฉียดครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วก็จึ๊บจึ๊บโอเคเอาตรงนี้ก็ไปสุดอ่าโอเคครับ ได้แล้วนะครับโครงสร้างของบ้านเรานะครับโอเค ทำกล่องคราฟนะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคเสร็จแล้วก็ ทำสติ๊กนะครับ แล้วก็ทำที่ขุดไม้นะครับ ที่ขุดไม้นะครับ โอเค ผมอยากให้อะไรนะ หนึ่ง หนึ่งจุดเอ้ยศูนย์จุดเจ็ดไม่ก็อะไรนะครับมันออกสักที สิ่งที่ผมอยากอัปเดตแล้วมันมีสุดก็คือพวก redstone redstone นะครับไม่ใช่ redstone โอเคเพราะว่าผมชอบพวก redstone นะสนุกดี ขุดไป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  เดี๋ยวได้หินกี่อันละได้สิบอันโอเคนะครับ เอ้ยเดี๋ยวขุดอีกอันนะ มันจะพอดีเดะในการทำสิ่งที่ผมต้องการนะครับ โอเคขึ้นไปเสร็จแล้วก็ทำ furnace นะครับ อืมแล้วก็วาง furnace ก็คือเตาเผานะ แล้วก็ทำ ที่ขุดหินนะครับ อ่าได้แล้วที่ขุดหิน อ่าโอเคแต่อย่าเพิ่งขุด สร้างบ้านให้เสร็จก่อน โอเคนะครับ จึบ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  จึบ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  จึบจึบ จึบจึบ จึบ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  จึบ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 เจ็บเจ็บ โอเค จึบ จึบ จึบจึบไม่นะมาจะหมดหรือเปล่าไม่นะไม่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เย่ยังรอด โอเคเดี๋ยวต้องไปตัดไม้เพิ่มซะแล้วโอเค เดี๋ยวต่อไปฮะเราก็ทำสติ๊กก่อนครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปขุดหินนะเพิ่มว่าจะทำขวานไม้เพื่อไปตัดไม้นะครับ เออไม่ทราบว่าเห็นภาพชัดหรือเปล่านะถ้าเกิดเห็นไม่ชัดก็ sorry ด้วยนะครับ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เออ อึบ เออ โอเค จะได้รู้ว่ามีของเท่าไหร่ ตอนแรกที่ไม่รู้ก็ sorry ด้วยครับ ตอนแรกมี wood มี wood กี่อันนะครับ มี มี wood ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันนะครับ เอาเป็นคาเป็น wooden plank ก็มีหกสิบสี่อันกับอีก กับอีก ยี่สิบ อันนะครับ โอเค สมองช่างดีเหลือเกิน จำได้หมดทุกอย่างเลย โอเค ต่อไปเราก็จะ ไป ตัดไม้กันนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่ผมชอบใน Pocket Edition นะครับ ก็คือมันมันไม่มีทางแหลกครับ ยังไงมันก็ไม่แหลกนะครับ เออ ถ้าที่ผมเล่นมาไม่เคยเจอแหลกเลยนะครับ แบบเล่นคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นแบบเล่นสองคนมันก็แหลกเหมือนกันนะครับ โอเค ขาด wooden plank เอ้ย เออช่างเถอะปล่อยไว้อีกสามอันนะเพื่อเอาไว้ทำถ่าน เอาไม้ไปเผากับไม้จะได้ไม้ เอ้ย ไม่ใช่ เอาไม้ไปเผากับไม้จะได้ถ่านนะครับ ต่อไปก็ทำประตูครับ อ่า ได้แล้วประตู วางบล็อก อ่า ได้แล้ว ต่อไปก็ใช้ไม้ทำหลังคานะครับ หยิบ โอเค หยิบ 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 อาชีพ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปตัดไม้ต่อนะครับ เพราะว่าไม้เราหมดพอดีนะครับ แต่ก็ได้ปูหลังคา เดี๋ยวปูเพิ่มชั้นขึ้นไปก็ปูได้แล้วนะครับ โอเค ตัดไม้เพิ่ม โอ้ นั่นแกะเนี่ย เดี๋ยวเราไปฆ่ามาทำเตียงนอนนะครับ เชื่องเป็นคนโหดร้าย ฆ่าแกะมาตัดมาทำเป็นเตียง เอ้ย หรือตัดขนแกะ เออ เดี๋ยวหาเหล็กให้ได้หน่อย โอเค ตัดไม้กันเถอะ โอ้ ไม่นะ มืดแล้ว อืม เดี๋ยวข้ากลับเป็น wooden plank เฮ้ย ไม่นะ เผลอค้าหมดเลย ไม่ ต้องเหลือไม้ไว้ทำฐานสิ โอ้ ไม่นะ เดี๋ยว monster จะมาแล้ว รีบเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับ โอเค เอาห้าสามอัน วางไว้ ชึบ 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 โอ้ย มองเห็นกันไหมครับ น่าจะเห็นนะครับ โอเค วางไว้ให้หมด โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเราปรับเป็น peaceful ป่ะน่านไงว่าละ โอเค ปรับเป็นไม่ peaceful นะครับ ทำทำไมเนี่ย <laughs> นั่นครับ โอเค เอ้ย น่ากลัว ออกไปดีไหมเนี่ย เอ้ย น่ากลัว ไม่น่ากลัวครับ เดี๋ยวไปตัดไม้นะครับ โอเค เราจะได้เอาไม้เผากับไม้นะครับ บ้านจะได้สว่างนะครับ เพราะว่าเอาไม้เผากับไม้จะได้ไม้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่อะ เอาไม้อัดกับไม้อัด เอ่อ wood นะครับ wood คือไม้ที่ยังไม่ได้แปรสภาพเป็น wooden plank ครับ เอา wood เนี่ยมาเผากับ wooden plank ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา wood เผากับ wood ก็ได้นะ โอเค วางไป เฮ้ย อ้าว เฮ้ย แล้วไม้เราที่เหลือล่ะ เอาไม้เราคืนมา เออ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มันมารวมกันเป็นสิบอันเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ ตอนเดินเราก็มีสิบอันแล้ว เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าอ่ะ ใครไม่ทราบ ย้อนกลับไปดูนะครับ โอเค ช่างเถอะ เราก็เอา wood ทั้งหมดนี้ไปเผากับ wooden plank นะครับ โอเค บ้านเราสว่างแล้ว เสร็จแล้วเรารอแป๊บนึงครับ เราจะเห็นว่ามันจะได้สิ่งที่เราเรียกกันว่าโคนะครับ หรือถ่านนั่นเอง เสร็จแล้ววิเราก็เรามี stick แล้ว เราก็ไปทำเป็น torch กันนะครับ อ่า ได้ torch แล้ว บ้านสว่าง สว่าง สวัย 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 โอเคนะครับ เดี๋ยว พบกันตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ